เวลาเราได้ยินคำว่าการอักเสบเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงอะไรที่ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ ความเจ็บปวด อาการบวม แดงร้อนต่างๆ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ ในตอนนี้เนี่ยเราจะมาไขปริศนาของกลไกในร่างกายที่เป็นได้ทั้งผู้พิทักษ์ที่แสนดี แล้วก็เป็นผู้ทำลายที่น่ากลัวได้ในเวลาเดียวกัน คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วตกลงการอักเสบเนี่ยเป็นเพื่อนที่คอยปกป้องเรา หรือเป็นศัตรูที่คอยทำร้ายเราจากข้างในกันแน่ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมาอย่างที่คิด และอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อร่างกายของเราไปเลยก็ได้ สำหรับวันนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละประเด็นเลยครับ เริ่มจากคำถามที่ว่ามันเป็นมิตรหรือศัตรู ไปดูการทำงานที่รวดเร็วของมัน แล้วก็ไปดูกันว่า อะไรที่ทำให้การต่อสู้มันไม่จบไม่สิ้น ผลกระทบในระยะยาวคืออะไร แล้วทำไมเราถึงบอกว่ามันเป็นเหมือนดาบสองคม เอาละครับ เพื่อที่จะตอบคำถามนั้นได้เนี่ย เราต้องไปทำความเข้าใจเป้าหมายจริง ๆ ของมันกันก่อนเลย ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ การอักเสบก็คือกลไกการเอาตัวรอดที่สำคัญสุดๆ ของร่างกายเราเลย มันเป็นเหมือนระบบป้องกันที่ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องตัวเราเองจากอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคหรือว่าสารพิษ คือถ้าไม่มีการอักเสบเนี่ย ลองนึกภาพดูสิครับ แผลก็อาจจะไม่หาย แถมการติดเชื้อก็อาจจะลุกลามจนควบคุมไม่ได้เลย จริงๆ แล้วคนเรารู้จักเรื่องการอักเสบมานานมากๆ แล้วนะครับ มีบันทึกไว้ตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณนู่นเลย จนมาถึงยุคโรมันที่เขาสรุปอาการคลาสสิก สี่ อย่างที่เราคุ้นเคยกันดี ก็คือ ปวดบวมแดงร้อน ก่อนที่ในยุคหลังๆ เนี่ยจะมีการเพิ่มอาการที่ ห้า เข้าไป คือการสูญเสียการทำงานของอวัยวะส่วนนั้น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ที่หลายๆ คนเคยเจอกับตัวเองมาแล้ว ทีนี้เรามาดูด้านที่เหมือนเป็นฮีโร่ของการอักเสบกันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือการตอบสนองแบบเฉียบพลัน ที่เปรียบไปก็เหมือนกับหน่วยกู้ภัยที่ทำงานได้รวดเร็ว แล้วก็ประสานงานกันอย่างอย่างยอดเยี่ยมเลย ใช่เลยครับ มันทำงานเหมือนหน่วยดับเพลิงหรือทีมกู้ภัยชั้นยอดเลย ที่พอได้รับสัญญาณแจ้งเหตุปุ๊บ ก็รีบบุกเข้าไปที่เกิดเหตุทันที เพื่อควบคุมสถานการณ์ แล้วก็เริ่มการช่วยเหลือทันที หัวใจหลักของปฏิบัติการนี้มีสามขั้นตอนครับ อย่างแรกเลยคือ หลอดเลือดจะขยายตัว เหมือนการเปิดถนนให้กำลังเสริมเข้ามาได้เยอะขึ้น จากนั้นผนังหลอดเลือดก็จะยอมให้มีรอยรั่วเล็กน้อย เพื่อเปิดทางให้โปรตีนกับเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยออกไปปฏิบัติหน้าที่ได้ และสุดท้ายกองทัพเม็ดเลือดขาวก็จะเคลื่อนพลเข้าสู่สมรภูมิจริง ๆ ครับ และนี่คือฉากแอคชั่นที่แบบสุดยอดมากในร่างกายเราเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เซลล์เม็ดเลือดขาวที่ลอยอยู่กลางกระแสเลือดเนี่ย จะค่อยๆ เคลื่อนตัวมาชิดขอบ แล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งไปตามผนังหลอดเลือด เหมือนกับการหาที่จอดเหมาะๆ พอเจอเป้าหมายปุ๊บ ก็จะยึดเกาะอย่างแน่นหนา แล้วก็ฟึบบีบตัวเองแทรกผ่านช่องเล็กๆ ของผนังหลอดเลือดออกไปสู้กับผู้บุกรุกข้างนอกได้ โอ้โห ร่างกายเรานี่ฉลาดสุดๆ ไปเลย และหน่วยแรกที่ไปถึงที่เกิดเหตุก่อนใครเพื่อนเลยก็คือ เจ้านิวโทรฟิลเนี่ยแหละครับ พวกเขาคือหน่วยจู่โจมด่านหน้าของระบบภูมิคุ้มกันเราเลย มีหน้าที่รับมือกับการต่อสู้ในระยะแรกสุด จัดการกับเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมได้แบบทันทีทันใด แต่ชีวิตมันไม่ได้จบสวยงามเสมอไปครับ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าสัญญาณเตือนภัยมันไม่เคยดับลงเลย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าทีมกู้ภัยฉุกเฉินของเราไม่เคยถอนกำลังกลับฐาน และนี่แหละครับ คือจุดที่การอักเสบเริ่มจะเผยด้านมืดของมันออกมา เราจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ การอักเสบแบบเฉียบพลันเนี่ย มันเหมือนการเข้าจู่โจมเร็ว จบเร็ว เป้าหมายชัดเจน แต่แบบเรื้อรัง โอ้โห นี่มันคือสงครามที่ยืดเยื้อ เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานมาก ที่มีการทำลายแล้วก็พยายามซ่อมแซมตัวเองเกิดขึ้นไปพร้อม ๆ กันแบบไม่รู้จบ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ผู้เล่นหลักในสนามรบมันเปลี่ยนไปครับ จากที่เคยเป็นนิวโทรฟิลในแบบเฉียบพลัน พอเป็นแบบเรื้อรังปุ๊บ กลายเป็นมาโครฟาจกับลิมโฟไซต์แทน และที่สำคัญเลยคือ ความเสียหายของเนื้อเยื่อในแบบเรื้อรังเนี่ย มันรุนแรงแล้วก็ลุกลามไปเรื่อยๆ แถมอาการที่แสดงออกมาก็มักจะไม่ชัดเจนเหมือนแบบแรกด้วยนี่สิครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงด้านมืดของการอักเสบกันจริง ๆ จัง ๆ เลยว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้มันเรื้อรัง แล้วมันส่งผลกระทบที่ร้ายแรงต่อร่างกายเราได้ยังไงบ้าง สาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้สงครามนี้มันไม่ยอมจบสักทีเนี่ย มีอยู่ประมาณ สาม อย่างครับ อย่างแรกคือ มีผู้บุกรุกที่เก่งเกินไป ร่างกายเรากำจัดยังไงก็ไม่หมด อย่างที่สองคือ ระบบป้องกันของเราทำงานผิดพลาดเอง แล้วดันหันมาโจมตีพวกเดียวกัน และอย่างที่ สาม ก็คือ การที่เราได้รับสารพิษอย่างต่อเนื่อง จนร่างกายต้องต่อสู้อยู่ตลอดเวลานั่นเอง ในสนามรบที่ยืดเยื้อแบบนี้ เราจะเห็นการเปลี่ยนกองกำลังหลักไปเป็นมาโครฟาจกับลิมโฟไซต์ มีการทำลายเนื้อเยื่อไปเรื่อยๆ และในขณะเดียวกัน ร่างกายก็พยายามที่จะซ่อมแซมตัวเองอยู่ตลอดเวลา ซึ่งไอ้การที่มันทั้งทำลายแล้วก็ซ่อมไปพร้อม ๆ กันนี่แหละครับ ที่เป็นตัวสร้างปัญหาใหญ่เลย และไอ้สภาวะที่เหมือนมีสงครามย่อยๆ เกิดขึ้นในระดับต่างๆ ทั่วร่างกายเราตลอดเวลานี้แหละครับ ที่มันน่ากลัวกว่าที่เราคิด เพราะมันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่คอยกระตุ้นให้เกิดโรคร้ายแรงมากมายตามมา จนมีข้อมูลชี้ว่ากว่าครึ่งหนึ่งของการเสียชีวิตทั่วโลกล้วนเกี่ยวข้องกับโรคที่มีสาเหตุมาจากการอักเสบเรื้อรังทั้งนั้นเลย เราจะเห็นเลยว่าการอักเสบเรื้อรังเนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับโรคที่น่ากลัวทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นโรคทางสมองอย่างอัลไซเมอร์ โรคเกี่ยวกับการเผาผลาญอย่างเบาหวานชนิดที่ สอง ไปจนถึงภาวะหลอดเลือดแข็งตัว หรือแม้กระทั่งมะเร็ง นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมการทำความเข้าใจเรื่องนี้ ถึงสำคัญต่อสุขภาพของเราอย่างยิ่ง และทั้งหมดที่ว่ามานี่นะครับ ก็นำเรามาสู่บทสรุปของเรื่องนี้ ซึ่งมันตอกย้ำแนวคิดหลักที่ว่า การอักเสบเนี่ยมันมีสองบทบาทที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจริง ๆ คำพูดนี้สรุปหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ คือการอักเสบเนี่ยเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยเพื่อการมีชีวิตรอด แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าหากมันเกิดเสียสมดุลขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นต้นตอของปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงได้เหมือนกัน แต่ที่น่าทึ่งก็คือ ร่างกายเราฉลาดกว่านั้นครับ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ร่างกายเรามีกลไกในการปิดสวิตช์การอักเสบอยู่แล้ว มีทั้งการสร้างสารต้านการอักเสบ แล้วก็ใช้สัญญาณประสาทเพื่อควบคุมกระบวนการทั้งหมดนี้ ปัญหามันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสวิตช์ปิดพวกนี้มันทำงานผิดพลาดไปนั่นเอง และสุดท้ายนี้ครับ ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิด ในเมื่อเรารู้แล้วว่าการอักเสบเป็นเหมือนดาบสองคมจริง ๆ เป็นได้ทั้งผู้พิทักษ์และผู้ทำลาย คำถามสำคัญต่อไปก็คือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ที่จะรักษาสมดุลอันแสนเปราะบางนี้เอาไว้ เพื่อให้มันทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ไม่ใช่ผู้ทำลายคำตอบของคำถามนี้อาจจะอยู่ในมือของพวกเราทุกคนก็ได้ครับ